สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆครับชาว YouTube ครับ วันนี้เราจะพามา ชมสวนมะพร้าวนะครับ ที่นี่อำเภอดำเนินสะดวกครับจังหวัดราชบุรีครับมีสวนมะพร้าวเยอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวนมะพร้าวเยอะนะครับ ตอนนี้ครับมะพร้าวก็ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ราคาถูกมากเลยนะครับก็ เห็นใจก็ ชาวสวนทุกท่านนะครับที่ปลูกมะพร้าวนะครับ นี่ครับ พามาเที่ยวสวนมะพร้าว สนใจ จะมาซื้อมะพร้าวนะครับส่วนมากที่จังหวัด ราชบุรีอำเภอดำเนินสะดวกครับจะปลูกมะพร้าวกันเยอะครับ มาซื้อมาอุดหนุนได้ครับมะพร้าวอร่อยครับ เนื้อหวาน น้ำก็หวานนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิด เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับชาว YouTube ทั้งหลายครับไม่ว่าอยู่จังหวัดอะไรครับ มาเที่ยวที่อำเภอดำเนินสะดวกได้นะครับ นี่ครับ มาอุดหนุนมะพร้าวกันได้นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ